สวัสดีค่ะ Happy Friday เจอกันอีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องเมาส์มาอีกแล้วใช่ไหมคะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเด็กบางคนน่ะมีความมั่นใจแล้วก็บางคนเนี่ย ขาดความมั่นใจเป็นเพราะอะไร จริงๆแล้วนะคะ มันมีทฤษฎีนะคะของ Erik Erikson นะคะ เขาเป็นชาวเยอรมันเนาะที่เติบโตที่อเมริกานะคะ เขาก็ได้สร้างทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎีสามช่วงวัยนะคะ สามช่วงวัยคืออะไรนะคะ ก็ที่พี่หม่ำเกริ่นไปนะคะว่าทำไมลูกเราอ่ะอู้ช่างพูดช่างเจรจามั่นอกมั่นใจ แต่อีกคนนึงอุ้ยเห็นใครเหรอคะ หลบค่ะ หลบอยู่ข้างหลังแม่ใช่ไหมคะ ลูกเราเป็นแบบไหนนะคะ เรามาดูซิว่าแล้วสาเหตุทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันมีสาเหตุแล้วก็ พ่อแม่นะคะ มีส่วนช่วยมากในการปูพื้นฐานรากฐานสิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่เกิดมาเป็นแบบพรสวรรค์นะคะ หรือว่าเกิดจากการที่ว่าเขาเป็นตัวตน แต่สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเกิดการสะสมการสร้างจากพื้นฐานครอบครัว แล้วก็ยังมีสถาบันที่เลี้ยงดูอย่างแซมคนหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวร่วมด้วยนะคะ ข้อแรกนะคะ ก็คือทฤษฎีเขาเรียกว่าความไว้วางใจกับความไม่ไว้วางใจนะคะ ก็คือจะเกิดขึ้นตอนไหนคะ ตอนที่เด็กอายุแรกเกิดถึงหนึ่งปีนะคะ เขาจะเป็นการสร้างว่าทุกอย่างนะคะ ถ้าลูกเราร้องไห้ เพราะมันเป็นการตอบสนอง เนื่องจากเด็กยังสื่อสารไม่ได้ นะคะ ยังพูดไม่ได้ ยังบอกความต้องการไม่ได้นะคะ แต่เขาใช้ body language ในการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็คือการร้องไห้ ฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมาก ถ้าลูกเราร้องไห้ก่อนที่อายุหนึ่งขวบใช่ไหมคะ เราต้องใส่ใจแล้ววิ่งไปดูแลทันทีเนาะ เพราะว่าเป็นการที่ จะช่วยเหลือเขาแล้วเขาก็จะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย อันนี้เป็นเรื่องของความ safety ของมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ที่เกิดมาแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยเพราะมีคนดูแลก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ หรือว่าคนเลี้ยงดูนะคะ ที่เข้าใจว่าถ้าร้องไห้หนึ่งขวบคุณถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะคะ เพราะอันนี้เป็นการสื่อสารทาง body language ของเขานะคะ คือการร้องขอสิ่งต่างๆ เพื่อให้เราเป็นผู้ช่วยเหลือ ฉะนั้นพ่อแม่ก็คือเป็นผู้ช่วยเหลือเขาที่ดีที่สุดและก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ ทีนี้เรามาดูทฤษฎีที่สองนะ เขาเรียกว่าความเป็นอิสระนะคะ เราจะอิสระแล้วก็สงสัยมากนะคะ เด็กวัยนี้ช่างสงสัยค่ะ หนึ่งถึงสามขวบใช่ไหมคะ ถามทั้งวัน ทำไมคะ ทำไมอะไรยังไง ฉะนั้นคนเลี้ยงดูต้องเป็นยังไงคะ ช่างตอบ ช่างเจรจา เพราะว่าเขาต้องการแพ็คการสื่อสาร แพ็คความรู้ความสงสัยที่เกิดขึ้นในตัวเขานะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะเด็กๆแซมนะคะ ถามตลอดเวลาค่ะ พูดได้ก็พูดตลอดเวลา <laughs> ไม่มีอะไรที่เขาไม่อยากรู้บนโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่อยากให้เขารู้ถูกต้องแล้วนะคะ ทีมงานแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เขาเรียกว่าวัยอยากรู้อยากเห็นวัยช่างสงสัยวัยช่างเจรจา ฉะนั้นการที่เราให้เด็กดูมือถือเขาถึงบอกว่าห้ามให้ดูถึงสองขวบนี่ไม่ควรนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ยอมสื่อสาร เขาจะไม่ยอมสงสัย เพราะมันเป็นการเสิร์ฟความอยากรู้อยากเห็นมันจะคนละแบบนะคะ แล้วก็ทฤษฎีต่อมาทฤษฎีที่สามวัย สามถึงหก ขวบก็อยากจะทำอะไร ก็อยากที่จะริเริ่มเป็นตัวเอง เป็นผู้ที่อยากจะคิดนู่นคิดนี่ด้วยใช่ไหมคะ ฉะนั้นการเลี้ยงดูก็มีส่วนในการส่งเสริมนะคะ แต่ถ้าเราคอมเพลนนะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกผิดแล้วก็ไม่อยากทำ นั้นเราต้องระมัดระวังละ เพราะเขาเริ่มมีปฏิสัมพันธ์เนาะ มีตัวตน แล้วมีความอยากริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในความคิดของเขา ฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเด็กคนหนึ่งเขาคิดเขาอ่านแล้วเขาริเริ่มสร้างสรรค์ไปทางไหน เราก็ต้องเป็นคนคอย support นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยสร้างนะคะ คุณหม่ำจะพูดเสมอนิทานเป็นตัวช่วยนะคะ ให้เขาไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจนะคะ ด้านการอยากรู้อยากเห็นหรือการรักการอ่านเนาะ เป็นการปูพื้นฐานที่จะทำให้เขารู้ว่าในอนาคตเราตอบไม่ได้ทุกเรื่อง แต่เขาอาจจะไปหาเป็นเด็กช่างหาความรู้ได้ทุกอย่างด้วยตัวเขาได้นะคะ ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็รู้แล้วว่า ศูนย์ถึงหก ปีของเรานะคะ เราต้องทำอะไรกับลูกเรา เป็นช่วงโอกาสทอง เวลาสำคัญ พี่แหม่มก็จะพูดตลอดใช่ไหมคะ ว่าการที่เราเลี้ยงดูเด็กแบบเข้าใจนะคะ แล้วก็เข้าใจช่วงวัยแต่ละวัยจะทำให้เขามีศักยภาพ แล้วก็ดึงความสามารถ ดึงความเป็นอัจฉริยะ ดึงความมีพรสวรรค์ในตัวเด็กนะคะ มาพร้อมๆกันเนาะ สำหรับคำถามนะคะ ที่อยากจะส่งข้อความก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปดีๆของเรานะคะ ในเพจแซมอินเตอร์นะคะ ขอบคุณสมาชิกแซมทุกคนนะคะ ที่รับฟังในเรื่องของการที่เราจะได้พัฒนาลูกของเราไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ Happy Friday สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ